ทอล์คกับหมอทีเค
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับหมอในรายการทอล์คกับหมอทีเคอีกแล้วนะคะวันนี้หมอก็นำสาระดีๆมาฝากก็คือมีหลายคนถามหมอมาว่า การที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ endemic หรือว่าการเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยต้องมี criteria หรือว่ามีข้อกำหนดอะไรบ้างนะคะวันนี้หมอก็จะมาคุยให้ฟังนะคะจริงๆข้อกำหนดก็มีอยู่3อย่างเท่านั้นเองนะคะก็คือเรื่องของ คนนะคะเรื่องของตัวเชื้อแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของตัวเชื้อก่อนแล้วกันนะคะตัวเชื้อเนี่ยก็คือว่าเชื้อจากเดิมเนี่ยเขามีความรุนแรงนะคะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเชื้อเหมือนอ่อนกำลังลงนะคะแล้วก็กลายเป็นสายพันธุ์โอไมครอนนะคะซึ่งสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมีความรุนแรงของตัวสายพันธุ์เนี่ยลดลงนะคะทำให้อัตราป่วยตายของเราลดลงนะคะตอนนี้อัตราป่วยตายภาพรวมประเทศนะคะก็อยู่ที่ 0.2% นะคะการที่จะเข้าสู่ endemic หรือว่าการเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยต้องเหลือเพียงแค่ 0.1 เท่านั้นนะคะอันนี้อ้างอิงจากการเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลก็ส่วนที่2ค่ะก็คือเรื่องของคนนะคะคนก็คือการที่เราเร่งฉีดวัคซีนกันมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็ทำให้คนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นทำให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยลดน้อยลงนะคะก็ตอนนี้เรากำลังเน้นย้ำการฉีดวัคซีนเข็มที่3กันอยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่3โดยเฉพาะกลุ่ม608นะคะเราก็จะมีการ kick off ให้ภายในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็สัปดาห์ถัดไปนะคะก็เข้ารับการฉีดวัคซีนได้นะคะเข็ม3เข็ม4นะคะก็อัตรา การเสียชีวิตของกลุ่ม608เนี่ยก็คือว่าคนที่ได้รับวัคซีนนะคะอย่างน้อย2เข็มจะมีอัตราการเสียชีวิตลดลง6เท่าเลยนะคะส่วนคนที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นคือเข็มที่3ไปแล้วนะคะก็จะเสียชีวิตน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับวัคซีนเลย41เท่าด้วยกันนะคะก็อันนี้เป็นตัวเลขที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้บอกมาแล้วนะคะว่าเราทำการวิจัยแล้วนะคะว่า ตัววัคซีนเนี่ยช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ลดอัตราการเสียชีวิตได้นะคะส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คงเป็นการสำรองเตียงแล้วก็การหายาต่างๆให้พร้อมสมมติว่ามีคนป่วยหนักนะคะเราจะได้ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะคะก็เป็น3ข้อนะคะที่ การที่เราจะทำให้โรคระบาดเนี่ยไปสู่การเป็น endemic ได้นะคะดังที่หมอพูดมานะคะ ค่ะสำหรับการที่ประเทศไทยนะคะจะเข้าสู่ endemic หรือว่าการเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กำหนดมาแล้วว่าจะเป็นวันที่1กรกฎาคม 2565 นี้นะคะโดยที่เรามีการทำแผนเป็นระยะระยะนะคะก็คือ4ระยะด้วยกันนะคะระยะแรกก็คือเป็นช่วงนี้นะคะช่วงนี้ถึงตอนเดือนเมษายนนะคะก็จะเป็นการที่เราพยายามจะกด อัตราการผู้ป่วยที่เป็นคนที่ติดเชื้อนะคะให้ลดลงอย่างมากที่สุด ส่วนระยะที่2นะคะก็จะเป็นระยะที่ทำให้อัตราการติดเชื้อเนี่ยคงตัวก็เรียกว่าเป็นพาโต้นะคะหรือว่าทำให้มันราบเรียบนะคะแล้วจะลงไปสู่ช่วงที่เป็นระยะที่3นะคะก็คือการที่เชื้อเนี่ยเริ่มความรุนแรงลดน้อยลงคนมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้ อัตราการติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างลดลงแล้วก็รวมถึงอัตราการตายนะคะที่หมอบอกไปในเมื่อข้างต้นนะคะว่าเราจะต้องทำให้อัตราการป่วยตายหรือว่าคนที่เป็นโรคแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเหลือลงแค่ 0.1% นะคะอันนี้ก็เป็นการอ้างอิงจากไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะคะส่วนระยะสุดท้ายก็คือการทำหลังการระบาดนะคะก็จะทำให้เป็นเชื้อเป็นเหมือนเชื้อปกติเป็นเหมือนเชื้อไข้หวัดใหญ่ตามธรรมชาตินะคะค่ะวันนี้ทุกคนก็ได้รับฟังแล้วนะคะว่าการที่โควิดเนี่ยเป็นโรคระบาดนะคะแล้วก็เราจะดำเนินการสู่การเป็นโรคประจำถิ่นหรือว่า endemic ได้ยังไงนะคะสำหรับ EP หน้าค่ะทุกคนก็จะต้องมาติดตามชมนะคะว่าหมอจะนำอะไรความรู้สาระดีๆอะไรมานำเสนอท่านต่อนะคะก็ วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนอนด้วยนะคะหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ทอล์คกับหมอทีเค